วันนี้นานาชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูที่หลายคนฮิตกันมากๆ คือซื้อติดบ้านไว้แทบทุกบ้านเลย คือครัวซองแช่แข็งนั่นเอง วันนี้นานาจะชวนทุกคนเอาครัวซองแช่แข็งเนี่ยนะคะ มาเสียบไม้ แล้วก็ทานคู่กับซอสกะทิฝอยทองค่ะ เวลาซื้อครัวซองแช่แข็งมาเนี่ย ก่อนที่จะนำเข้าเตาอบเนี่ยนะคะคลุกน้ำตาลหน่อยๆเนี่ยจะทำให้ขอบข้างนอกมีสีสวยที่สำคัญเนี่ยนะคะมีรสชาติด้วย วันนี้นานาก็เลยเลือกมิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาติคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคลุกกับครัวซองแช่แข็งของคุณนะ เอาเจ้าครัวซองแช่แข็งเนี่ยขึ้นมาคลุกกับน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ ตอนเวลาเขายังแข็งอยู่คือยังมีความเย็นจัดๆอยู่เนี่ย คุณเอาเคล้ากับน้ำตาลเนี่ยจะเคล้าง่ายแล้วก็ติดง่ายไม่ต้องกังวลค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็วางพักไว้ วางพักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ จนกระทั่งตัวครัวซองของเราเนี่ยพองตัวขึ้นมาเป็นสองเท่า แล้วเราค่อยเอาเข้าเครื่องวอฟเฟิลของเรานะ อ่ะ ก่อนที่จะเอาเข้าเครื่องทำวอฟเฟิลเนี่ยนานาอยากให้มันเป็นกิมมิคเล็กๆเหมือนไม้ไอศครีมค่ะ นานาจะเอาไม้ไอศครีมเนี่ยนะคะ เสียบเข้าไปข้างในตอนที่เขาเริ่มพองตัวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาหลังจากขึ้นมาแล้วเป็นยังไง วันนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นเตาวอฟเฟิลที่มีที่บ้านค่ะ เวลากดเขาลงไปแล้วเขาสุกเนี่ยเขาก็จะได้ขึ้นมาเป็น ซี่ๆแบบนี้ แล้วเราจะรับประทานคู่กับซอสกะทิเข้มๆมันๆ top ด้วยฝอยทองหนำๆ มา เดี๋ยวเอาตัวครัวซองแช่แข็งของเราที่ขึ้นฟูแล้วเนี่ยนะคะ เข้าเตาวอฟเฟิลกันดีกว่า ปิดเครื่องลงไปแบบนี้เลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงจัดนะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน ทิ้งไว้จนกระทั่งครัวซองของเราขอบข้างนอกเนี่ยนะคะ เริ่มกรอบแล้วข้างในเขาจะสุกค่ะ ซอสกะทิวันนี้เป็นซอสกะทิที่นานาเรียกว่าเป็นซอสกะทิอเนกประสงค์เลยคุณ เพราะว่าจะรับประทานกับอะไรก็อร่อยไปหมด สูตรวันนี้ง่ายนิดเดียวเอง คุณเลือกใช้กะทิดีๆแบบเรานะ เราใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจะใส่กะทิลงไป ใส่เกลือไทย แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ ตอนนี้ยังไม่ตั้งไฟนะ เพราะว่าถ้าตั้งไฟตอนนี้เลยอ่ะจะคนส่วนผสมได้ลำบากค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน หลังจากแป้งข้าวเจ้าละลายแล้วกับกะทิแล้วเราค่อยตั้งไฟนะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเพียงเท่านี้ซอสกะทิของคุณก็จะไม่ขึ้นเป็นลูกๆ เวลาตั้งไฟคนตลอดเวลาค่ะ เนี่ยคุณใช้เวลาแป๊บเดียวเองคุณก็ได้กินของอร่อยๆกันในบ้านแล้ว เมนูนี้สนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลย อย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแป้งเป็นส่วนผสมในซอสเนี่ยนะคะ ข้อที่ควรระมัดระวังคือหนึ่งคนตลอดเวลา ข้อที่สองคือคุณต้องคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดตรงกลางนะ ไม่เช่นนั้นในซอสของคุณเวลาทานเข้าไปมันจะมีรสแป้งๆเหมือนซอสไม่สุก และข้อที่สองเนี่ยถ้าคุณคุณทำขายซอสกะทิคุณจะเสียง่ายค่ะ เดือดตรงกลางแบบนี้ปุ๊ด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 อย่างนี้เลย แบบนี้แปลว่าใช้ได้แล้ว ยกลงค่ะ พร้อมเสิร์ฟ อ่ะ หยิบเจ้าครัวซองของเราออกมาจากเตาวาฟเฟิลโอ้โห ดูสิ หน้าตาน่ารักมากเลย วางลงแบบนี้เหมือนไม้ไอศครีม ราดซอสกะทิลงไปข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นใส่ใบเตยค่ะ เรากินคู่กับฝอยทอง เราวางฝอยทองไปข้างหนึ่งอย่างนี้เลย เนี่ย ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟนะ คุณสามารถเสิร์ฟเมนูหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย กับเมนูครัวซองเสียบไม้และซอสกะทิฝอยทองได้ หรือถ้าคุณอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียการทำขนมหวานง่ายๆ ลองเอาสูตรของนานากับครัวซองเสียบไม้และซอสกะทิฝอยทองไปทำกันดูนะ ครัวซองข้างนอกจะกรอบๆเพราะว่ามีน้ำตาลเคลือบแบบนี้แล้วมีกลิ่นหอมด้วย ช่วงหน้ามามีเนี่ยนะคะ มีเมนูช็อกโกแลต fudge cake มาฝากค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของเค้กช็อกโกแลต fudge นะครับที่เนื้อหนักแน่นหน่อยนะครับแล้วก็เข้ากันดีกับความเข้มข้นของช็อกโกแลตมากๆเลย
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีช็อกโกแลต fudge cake ต้องบอกว่าสูตรเนี้ยอร่อยไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ รอติดตามชมกันนะ แต่ตอนนี้นานามีสองเมนูความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูแซนด์วิชโบราณมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่ไข่ไก่ลงในหม้อตุ๋น ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน และสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาว คนให้เข้ากัน นำไปตุ๋นจนกระทั่งน้ำตาลละลาย ปิดไฟยกลงพักไว้จนเย็น ใส่ส่วนผสมที่ได้ลงในภาชนะ ตีด้วยความเร็วปานกลาง ใส่น้ำมะนาว ตีผสมให้เข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตรามรกต ตีจนส่วนผสมข้นขึ้น ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ ทาน้ำสลัดลงบนขนมปังแซนด์วิช ตามด้วยโบโลน่า หมูหยอง ขนมปังแซนด์วิช ทำแบบเดิมอีกหนึ่งรอบ จากนั้นหั่นครึ่งจัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูแซนด์วิชโบราณ อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เรามีเมนูหมี่คลุกที่เพิ่มความพิเศษด้วยบะเต็ง รสชาติเข้มข้นให้หมี่คลุกของคุณมีความอร่อย และแปลกใหม่มาฝากกันค่ะ กับหมี่คลุกบะเต็ง วิธีทำบะเต็ง ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่เครื่องที่โขลกผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่หมูสามชั้นผัดพอเข้ากัน ใส่ผงพะโล้ตราโลโบ โป๋ยกั๊กคั่ว และอบเชยคั่ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำหวานและซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำ เคี่ยวต่อจนส่วนผสมสุกนุ่มแล้วปิดไฟเตรียมไว้ค่ะ วิธีทำซอสหมี่คลุก ใส่น้ำตาลปี๊บลงในภาชนะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำกระเทียมดอง น้ำส้มสายชู และผงพะโล้ตราโลโบ นำขึ้นตั้งไฟ คนผสมให้เข้ากันพอเดือด ปิดไฟเตรียมไว้ จากนั้นใส่เส้นหมี่ขาวลวกลงในภาชนะ ตามด้วยซอสคลุกหมี่ ห้าสิบ กรัม กระเทียมเจียว และน้ำมันกระเทียมเจียว คลุกให้เข้ากันจนเส้นแห้งดี จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับบะเต็ง ลูกชิ้นหมูลวกและถั่วงอก โรยด้วยกากหมูเจียว ขึ้นช่ายซอยและผักชีซอย พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูหมี่คลุกบะเต็ง แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดาอร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ